ทราบว่าคำนี้ถ้าหากว่าเราอ่านต่อเนื่อง เราจะอ่านว่าอย่างไร
ซาลาซาตุซาลาซาตุนิงตะฮูค่ะครู
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสระสองให้เป็น
ต้องเติมนูนค่ะ
สอง
ต้องเติมนูนเข้าไปเป็นนูนอีวัดเดียว
สระสองค่ะ เอานูนสุกูนจากสระสอง
ซาลาลาดูนิ่ง
มาเติมสระกัสเราะห์ค่ะ ตูนิงตะ
เยี่ยมมากครับพี่น้องตอบได้อธิบายถูกเก่งมากครับเราจะต้องเอานูนอีวัตมาใส่ตรงกลางตรงนี้ นูนอีวัตแล้วก็สระสองตรงนี้เราลดให้เหลือสระเดียวและก็เราเอามาใส่เป็น กัสรอที่อยู่ใต้ตัวที่อยู่ที่ตัวนูนแล้วเอามา เอากัสรอมาวางใต้ตัวนูนตรงนี้ เกลือคำนี้เลยอ่านว่าซาลาซาตูนิงถ้าเราอ่านต่อนะครับเราจะไปอ่านซาลาซาตุงตาฮูไม่ได้ต้องอ่านว่าซาลาซาตูนิงซาลาซาตูนิงเยี่ยมมากครับพี่น้องเข้าใจตอบได้ถูกต้องทุกท่านเลยครับรับไปคนละ10 คะแนน